สวัสดีครับคนทำกิน Channel นะครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะฮะกับคลิปวิดีโอที่จะมาแนะนำวิธีการทำเครื่องดื่มเมนูต่างๆนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็มีเมนูมาฝากอีกเช่นเคยนะครับผมยังไงเพื่อนๆที่เข้ามาชมในคลิปวิดีโอนี้ใน channel นี้นะฮะอย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการทำคาราเมล Macchiato เย็นนะครับ Macchiato ในภาษาอิตาเลียนแปลว่าคราบหรือว่ารอยนะครับผม ก็จะเป็นการทำเมนูเย็นนะฮะคาราเมล Macchiato เย็นนะครับ เดี๋ยวเราไปชมวิธีการแล้วก็ส่วนผสมในการทำกันเลยนะครับผมโอเคครับ วันนี้ผมจะใช้แก้วเสิร์ฟ สิบแปด ออนซ์นะครับ จะใช้น้ำเอสเปรสโซ่อยู่ที่ แปดสิบมิลลิลิตร นะครับผม เราจะกลั่นน้ำกาแฟที่ แปดสิบมิลลิลิตร นะครับผมสำหรับแก้วเสิร์ฟ สิบแปด ออนซ์นะครับ คาราเมล Macchiato นะครับ Macchiato ก็คือคราบหรือว่ารอยในภาษาอิตาเลียนนะครับ โอเค ตอนนี้เราได้น้ำเอสเปรสโซ่ที่ แปดสิบมิลลิลิตร แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปทำเมนูกันต่อเลยนะครับ เราจะใช้ไซรัปคาราเมลของโทรานี่นะครับสามปั๊มนะฮะประมาณสามปั๊ม ประมาณ หนึ่งจุดห้า ช้อนโต๊ะนะฮะประมาณนี้นะครับสามปั๊ม หลังจากนั้นให้เราเติมน้ำแข็งไปเลยนะครับเติมน้ำแข็งไปเลย นี่นะฮะเราเติมน้ำแข็งเข้าไปประมาณให้เสมอปากแก้วนะครับหลังจากนั้นให้เราเทนมสดลงไปเลยประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร เราใช้นมสดเมจิพาสเจอไรส์ครับหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรนะฮะเติมลงไปในน้ำแข็งที่เราเตรียมไว้ โอเค ด้านล่างจะเป็นชั้นคาราเมลอยู่นะครับ หลังจากนั้นครับก็ไม่ยากครับหลังจากนั้นเราเตรียม ค่อยๆเทกาแฟนะฮะเอสเปรสโซ่ลงไปนะครับ ค่อยๆเทเอสเปรสโซ่ลงไปนะครับ โอเคนะครับ ต่อจากนั้นเราเติมน้ำแข็งสักหน่อยไหมให้มันเต็มแก้วเต็มปากแก้วก่อน เพื่อความสวยงามนะฮะ ตอนนี้มันแบ่งเป็นชั้นอยู่นะครับโอเคครับผม ใช้ซอสแต่งหน้านะฮะของไลออนนะฮะ ซอสแต่งหน้าคาราเมลนะครับ ราดลงไปเลย ตามต้องการเลยนะครับ โอเค ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟได้เลยครับสำหรับคาราเมลมัคคิอาโต้ในแบบและสไตล์ของคนทำกินนะครับ โอเคครับผมส่วนผสมก็ไม่ยากครับมีนมสดมีคาราเมลมีน้ำเอสเปรสโซ่นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูคาราเมลมัคคิอาโต้นะฮะในแบบและสไตล์ของคนทำกินนะครับผม หวังว่าคลิปวิดีโอนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโออื่นจากทาง channel คนทำกินด้วยนะครับ ไว้มีเมนูเด็ดๆนะฮะผมจะเอามาแนะนำให้เพื่อนได้ชมกันในครั้งต่อไปนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ